การถวายทานในพระพุทธศาสนา แบ่งออกเป็นสองแบบใหญ่ๆ แบบแรกเรียกว่า ปาฏิปุคคลิกทาน หมายถึงการถวายทานแบบเจาะจงพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เช่น ถวายเฉพาะพระอาจารย์ที่เราเคารพ หรือพระที่เรารู้จัก หลายคนอาจไม่รู้ตัว เช่น เมื่อพระรูปนั้นไม่มา เราก็ไม่ถวายให้รูปอื่น หรือพูดง่ายๆว่า ถ้าท่านไม่อยู่ เราก็จะไม่ถวาย แบบนี้คือการถวายแบบเจาะจงโดยแท้จริง ซึ่งบุญจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับคุณธรรมของผู้รับ แบบที่สอง เรียกว่า ถวายแบบสังฆทาน คือการถวายโดยไม่เจาะจงพระรูปใด ตั้งใจถวายแด่สงฆ์ เป็นการถวายแด่พระสงฆ์หมู่ใหญ่สี่รูปขึ้นไป โดยมีพระพุทธเจ้า หรือพระพุทธรูป หรือพระธาตุเจดีย์เป็นองค์ประธาน ถือว่าเป็นการถวายทานที่มีอานิสงส์สูงสุด เพราะนี่คือเนื้อนาบุญชั้นเลิศ บุญยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ สืบทอดพระศาสนา และเกื้อกูลผู้ปฏิบัติดีทั้งหลาย